ร่วมค้นโดย บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือ BAM
ท่านผู้ชมครับ หัวใจหรือว่าจิตวิญญาณความเป็นครูนั้นยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน หรือ BAM ปีที่ 9 วันนี้ จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับคุณครูนริศาซึ่งเป็นครูสาวจากจังหวัดเชียงรายที่มาใช้ชีวิตความเป็นครู อยู่บนดอยในดินแดนกันดารแห่งนี้ครับ
เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านขุนแม่รวมค่ะ มาเป็นครูที่นี่ก็เพราะว่าอยากจะมาสอนเด็ก ซึ่งเด็กก็รอคอยครูเหมือนกัน แต่ว่าพอมาจริงๆ มันไกล 200 กว่าโล ทางขึ้นก็จะมีหินด้วย บางที่ก็จะเป็นแอ่งน้ำ บ้านพักที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ ไม่มีไฟค่ะ จะไปอาบน้ำ น้ำก็ไม่ไหลอีก ทุรกันดารมาก เราก็คิดว่า เราคงอยู่ไม่ได้หรอก ขอกลับไปอยู่ที่บ้านดีกว่า 1 ปีแล้วที่นักเรียนไม่มีครูภาษาไทยมาที่นี่เลย ลองอยู่ไหม ก็ได้สัมผัสถึงความมีน้ำใจของคณะครูข้างบน นักเรียนที่นี่น่ารัก เขาพร้อมที่จะเรียนรู้จากเราอยู่เสมอ ทำไมเราไม่คิดที่จะอยู่ที่นี่ ทำไมเราไม่คิดที่จะรักเขาตอบบ้าง เราน่าจะอยู่ที่นี่ช่วยพัฒนาเด็กๆ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนคนดีนะครับ ช่วงเติมฝันปันน้ำใจกับ BAM ปีที่ 9 จึงร่วมสมทบทุนให้กับคนดีเพื่อได้ส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่นต่อไปครับ และถ้าหากท่านผู้ชมต้องการสนับสนุนโรงเรียนบ้านขุนแม่รวมและเด็กๆที่นั่น ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ครับ
อยากให้เด็กที่อยู่ที่นี่มีอะไรเหมือนกับเด็กที่อยู่ข้างล่างได้เดินตามความฝันที่เขาได้วาดหวังไว้